งานเรื่องแรกของแทนด้วยค่ะแนะนำตัวไหม
ค่ะก็แทนนะคะรับบทเป็นลิลินค่ะในเรื่องเพลย์ปากเราไม่คาดฝันก็เรียกได้ว่านี้คือแบบเรื่องแรกแบบใหม่แกะกล่องเลยของแทนเลยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม support ซีรีส์เรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะรับรองว่าเนื้อเรื่องจะแบบสนุกแล้วก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นแน่นอนค่ะจาก อี พี แรก
ซีรีส์มันเป็นแนวแบบสวนสนุกอะค่ะแต่ว่าจริงๆเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแบบแอบดราม่านิดนึงแต่คือเราไม่อยากเล่าให้มันเป็นแบบขายดราม่าแล้วก็ทุกคนดูแล้วร้องไห้ตามขนาดนั้นก็เลยทำ mood ให้มันดูสนุกขึ้นอยู่ในสวนสนุกแล้วก็ เหมือนแบบมี comedy เข้ามาแทรกด้วยนิดหน่อยค่ะ
ก็จะมีเรื่องของเหมือนครอบครัวความสัมพันธ์ต่างๆเข้ามานิดหน่อยเชื่อว่าทุกคนดูเราน่าจะสัมผัสได้ถึงความสนุกแล้วก็ความอบอุ่นในเรื่อง
อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องแรกของแทนด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างกับเรื่องแรกของเรา
เรียกว่าเหมือน challenging อยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ไม่เคยแสดงมาก่อนเนาะก็มีการเวิร์กช็อปมีการฝึก เอ่อเข้าเข้าบทกับญดาก่อนก่อนที่จะมาเล่นค่ะ ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าก็ค่อยๆแบบปรับตัวแล้วก็เริ่มแบบชินมากขึ้น
พี่ยาเป็นไงบ้างคะน้อง
ฮะ
เล่นเรื่องแรกเออ
ใหม่มากแล้วก็แบบ เอ้ยคือรู้สึกว่าเหมือนตัวเป็นเจรันตลอด แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอะไรก็แบบแนะนำแต่ว่าเขาทำได้อยู่แล้ว เรามากกว่าที่ต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเราเอง
เพราะว่าอย่างยาก็เรื่องนี้ก็เป็น sapphic ของเรื่องแรก
ใช่มันเป็นแนว sapphic ที่เราไม่เคยเล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบยังไม่ค่อยชินกับกับหลายๆอย่าง ก็ต้องค่อยๆปรับตัว
ตื่นเต้นกันไหมคะทั้งคู่เลยเพราะว่า
จะ on แล้วใช่ไหมคะ ตื่นเต้นมากเนอะคุยกันเองส่วนตัวว่าแบบเอ้ยมันจะ on air แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังคิดกันอยู่เลยว่าแบบเอ้ยคนดูจะจะรู้สึกยังไงจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แอบ spoil ว่าเราแอบดูกันแล้วนะคะ
ทำการบ้านหนักขนาดไหนคะญดาสำหรับเรื่องนี้
ค่อนข้างหนักค่ะค่อนข้างหนักเหมือนแบบ เอออย่างที่บอกว่ามันเป็นแนว sapphic เนอะแล้วก็เหมือนเราต้องรับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแนวที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อน หนักค่ะ
มีขอความช่วยเหลือจากพี่ญดายังไงบ้างคะเรื่องการแสดงด้วยความที่เราเป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย
มีการเหมือนปรึกษาเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีที่จะถ่ายทอดบทออกมาให้ดูเป็นธรรมชาติ มีการเหมือนเตรียมอารมณ์ก่อนเข้าฉากก็ญดาก็จะคอยช่วยเรื่องแบบการเตรียมอารมณ์ก่อนเข้าฉาก
เรารู้สึกว่าซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเล่นแล้วแบบมันท้าทายมากมันยากมากสำหรับตัวเรา
จริงๆก็มีหลายซีนเลยเนาะเพราะว่าแต่ละซีนเรียกว่ามันมีหลายความรู้สึกเลยค่ะเพราะซีนยากน่าจะเป็นซีนเหมือนซีนอารมณ์อ่าซีนที่ใช้อารมณ์แล้วก็ซีนเคลียร์ใจ
แล้วอย่างเรื่องการทำงานร่วมกัน เป็นไงบ้างคะพอเหมือนเราต้องมาเล่นคู่กันเนาะ มันต้องปรับจูนกันเข้าหากันมากน้อยมากแค่ไหน ระหว่างคู่ของเรา
ตอนนี้เหมือนอยู่ในตลาดเลยอะ <laughs> แย่งกันพูดแบบสนุกมาก
จริงเหรอ
ทำไมนะคะบอกว่าอะไรนะ
ยังไงบ้างคะ บอกว่า เราต้องมาทำงานร่วมกันครั้งแรกเนาะมันต้องปรับจูนหรือว่ายังไงเข้าหากันมากน้อยแค่ไหน
ก็ต้องค่อยๆปรับอะค่ะเพราะว่าแบบก็เพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยะเองก็เหมือนแบบเหมือนเราจะชินกับการทำงานที่แบบโฟกัสงานงานงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเจอแบบแทนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเขายังยังไม่เคยยังไม่เคยทำงานในด้านนี้มาก่อนก็เลยแบบมีอะไรก็อยากแนะนำ
แทนราคายังไงบ้างมาร่วมงาน
คือตอนแรกอะแทนก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ตลก
เพราะว่าไม่เคยเจอยามาก่อนก็คือ เราเคยเราเจอกันเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าก็มีการเตรียมแบบเวิร์กช็อปด้วยกันอยู่หลายครั้งเพื่อเหมือนให้ปรับให้เรา คุ้นเคยกันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในตัวละครมากขึ้น พอแบบไปเรื่อยๆก็เริ่มชินแล้วก็เริ่มแบบ
เล่นเล่นกับน้องเบบีด้วยอะค่ะทำกันยากกันบ้านยากไหมคะ
ยากค่ะเบบีคือเจ็ดเดือนเองนะคะอายุน้อยมากแล้วก็ยังเดินไม่ได้เลยอะค่ะยังคลานอยู่เลยแล้วก็เหมือนแบบเวลาเราทำงานกับน้องอย่างเงี้ยเราไม่สามารถแบบสื่อสารได้เพราะว่าน้องยังเด็กมากใช่ไหมคะก็ต้องใช้วิธีการแบบหลอกล่อ อย่างเช่นแบบถ้าเราอยากให้น้องมองกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีของเล่นหรือตุ๊กตาที่น้องชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเยอะอยู่ค่ะฉากกับน้องแต่ว่าจริงๆน้องน่ารักมากเลยเนาะ น้องคือแบบเป็น baby ที่เรียกว่าถ้าเป็นนักแสดงก็ <laughs> professional ค่ะคือน้องน่ารักมากแต่ว่ามันก็จะมีบางซีนที่อาจจะควบคุมไม่ได้เนื่องจากน้องยังเล็กมากๆค่ะเราก็คือต้องแบบช่วยแต่ว่าแบบโดยรวมแล้วคือน้องน่ารักมากๆแล้วก็ ถือว่าลื่นไหล ค่ะ
ชอบไหมคะเด็ก
ชอบ
ก็เด็กไม่
เรียกว่าเหมือนน้อง
ไม่ใช่ปีเจ็ดเดือนไงใช่ไหมคะ
น้องทำให้เหมือนบรรยากาศในกองแบบดีขึ้นน่ารักมากๆคือทีมงานทุกคนก็คือชอบก็เหมือน happy ที่แบบมีน้องอยู่ในฉาก
ก็รอดูเนาะอ่ะพอถามวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา หวานมากช่อดอกไม้ดินเนอร์ด้วยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนั้น ถามแต่ละคนเลยพี่ญดาอย่าลบจ้า
ฮะ
ทำไม
เออวาเลนไทน์เป็นไงบ้างที่ผ่านมา
เป็นไงบ้าง
ช่อดอกไม้สีแดงสวยมาก
จริงๆตอนแรกไม่ได้คิดแบบแอบเซอร์ไพรส์อยู่ที่
เออ
ที่แบบอยากเอามาให้ตอนแรกไม่ได้
เออ
expect ไม่ได้คิดอะไรเลยก็ขอบคุณที่แบบถือมาให้แล้วก็มีของ
เออ moment วันนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีค่ะดี
เขินเลยไหม
ก็ บรรยากาศดี
เออถามเรื่องนี้ทำไมทุกคนจะต้องมีแบบ อ่ะอึกอักเหมือนมีความลับอะไรซ่อนอยู่
ไม่ม
ไม่มี
ี
เอาพี่ญดาเป็นไงบ้างวันนั้น
ค่ะ วันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ ไปกินข้าวกันเฉยๆค่ะแล้วก็เหมือนแบบเหมือน
อ่า อืม
เหมือนเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนที่ผ่านมาตั้งแต่รู้จักกันเรายังไม่เคยให้ของขวัญอะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบเออเราจะได้ให้เขา
อ่า เออ แล้วอย่างน้องแทนมีอะไรให้เราไหม
มีค่ะก็มีให้
คือเป็นดอกไม้แลกกัน
ก็มีดอกไม้แล้วก็มีตุ๊กตา
อ่าเราเลือกเองเลยไหมตุ๊กตา
เลือกเอง
<laughs> ทำไมถึงให้ตุ๊กตา
ก็เห็นจริงๆมันคือตุ๊กตาที่แทนชอบแล้วก็อยากได้มานานมากแล้วแต่คิดว่า
เออ
อยากก็น่าจะชอบเพราะมันน่ารัก
อืม
ก็เลยแบบให้
อืมอย่างพี่ญดานอกจากน้องเขาให้ตุ๊กตาเราให้อะไรเขา
อะไรนะ
เราให้อะไรเขาดูมีความลับอะเหมือนแบบอยากไม่อยากจะพูด
ไม่มีความล
เอัอ
บ ให้ดอกไม้เขาเหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็
อ่า เปย์ไหมเปย์ไหม
ยาเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เท่าไหร่หรอก
เอ้ยไม่เท่าไหร่แสดงว่าเปย์ <laughs> เปย์ไหมเขาเปย์อะไรเรา
เออต้มหูอันนี้อันนี้
เฮ้ย อันนี้เหรอเฮ้ยภาพยังไม่เห็น insert ใหม่ได้ไหมขออีกรอบได้ไหม
ขออีกรอบได้ไหมคะขออีกรอบนึงได้ไหม
เออ
ยะดาทำไมแล้วทำไมเราถึงเลือกต้มหูให้น้องคะยะดา
เป็นหน่วย เออ
คือเหมือนเราอะรู้สึกว่าแบบเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าเกิดถ้าเป็นเราเราเราน่าจะรู้สึกดีถ้าเกิดแบบเราได้อ
อืม อืม
c เซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าแบบต่างหูอะมันเป็นอะไรที่มันน่ารักเหมือนแบบ
อ่า
เราอยากเห็นเขาอะใส่ใช่ไหมเราก็เลย เอ้ยอยากเห็นนะ <laughs> อยากเห็นมันอยู่บนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าต่างหูมันใช้ได้หลายโอกาส
เออเออ เออ เออเป็นหัวใจด้วย เลือกเองเลยไหมกับมือ
เลือกเองค่ะเลือกเอง
เออ จะมีแบบต่างหูคู่ไหมอันนี้หัวใจมันต้องหัวใจอีกอีกคู่นึงอะไรอย่างงี้
มีไหมมีไหม
เอ้ย
อ่ะ
อีกเหรอ
ยังยังแต่อาบ
นี่โยนหินนะเนี่ยโยนหินถามทางแล้วเนี่ย
สุด
เออแต่ก็เป็น moment ที่น่ารักอืม <laughs> ยดาดูมีพิรุธมาก
ๆไม่มี
เออมีอะไรอีกไหมนอกจาก ต่างหูให้กันจะมีแผนได้ไปแบบ ไปท่องไปเที่ยวไปเดทอุ้ยพูดได้ไหม <laughs> ไปเที่ยวด้วยกันอีกไหม
ไปไหม
ก็คิดว่าก็คงก็ไปเรื่อยๆ
เออ น้องแทนมันจะต่อยพี่เลยตอนนี้
หมายถึงก็คงเราก็คงเหมือนแบบนัดกันไปกินข้าวไปอะไรเรื่อยๆอยู่แล้ว
เออ อืม อืมในวันพิเศษต่างๆ <laughs> เช่นวันครบรอบ
ช่วยหน่อย
ฮะ
เอออ่ะก็ถือเป็น moment น่ารัก
ค่ะเป็น moment น่ารัก
โอเคแฟนๆว่ายังไงบ้างแฟนๆเขาเข้ามาแซวเยอะไหม เยอะเนอะ
คือแบบตอนแรกเราเราไม่ได้คิดเนอะว่าแบบว่ามันมันจะมีแบบแฟนๆมาแซวเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่ทันได้เตรียมตัวไง
เออ อ่า
แต่พอแซวมาก็แบบ ไปไม่เป็นเลย ตอนแรกคือเรากะว่าเราอยากเก็บภาพไว้เพราะว่าอยากเอาไว้ดูเองเหมือนแบบอยากเก็บ
เออ เออ
moment ไว้ดูเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนั้นเราก็เซอร์ไพรส์เขาด้วยใช่ไหมคะเหมือนเราหลอกเขาว่าแบบตั้งกล้องไว้หน่อยเหมือนแบบเดี๋ยวจะเอาไปตัดลงตอนเรากินข้าวกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบหยิบหยิบของออกมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม แต่เขาดู
อันนี้ไม่รู้เลย
เออแต่เขาดูตกใจจริงนะ
ไม่รู้ เออ
อันนี้แบบไม่รู้เลยตอนแรกก็งงว่าตั้งกล้องทำไม
เออ เออ
แล้วตอนแล้วตอนแรกนะจังหวะคือแบบ จังหวะไม่เป็นใจเลย
ชุลมุนวุ่นวาย
<laughs> คือแบบว่า
ชุลมุนวุ่นวายไปหมด
คือเหมือนตอนนั้นนะจังหวะที่หนูแบบ
อืม
ให้เขาหลับตาใช่ป่ะแล้วแบบว่าจะหยิบของออกมาอย่างเงี้ยก็คือพนักงานก็แบบเอาของมาเสิร์ฟเอาเมนูมาให้เอาอะไร
อืม
ถามถาม
คือเราไม่ได้เตรียมกับใคร
ก็ไม่รู้
ว่าอาหารอร่อยไหม
เลย
ไม่ได้เตรียมกับใครเลยเออพนักงานเข้ามาถามอาหารอร่อย
อะไร ถามว่าอาหารไม่อร่อยหรอ
อ๋อ
เราก็ อร่อยค่ะ
คือจังหวะแบบโอ้
เออ
วันนั้นแบบ
แต่ก็ผ่านพ้นมาได้
ผ่านมาได
น้องเราก็
้
happy เราก็ happy
happy happy ค่ะ
โอเค
ก็รอดูใน ถัดไป
เออโอเค
โอ้คาดหวังแล้วนะ
เรียบร้อยค่ะ
คาดหวังแล้วนะ
คาดหวังรอบหน้า
กดดันแล้ว กดดันแล้วค่ะ
โอเคไฮ
ขอบคุณค่ะ